3 เซตรวดใช่ เราแพ้ แต่ถ้าฟังให้ลึกนี่ไม่ใช่จุดจบของทีมไทย แต่เป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดที่ญี่ปุ่นเปิดโลกให้เราเห็นว่า ความเร็ว การอ่านเกม และระบบหมายถึงอะไรจริง ๆ บนเวทีโลก จากความพ่ายแพ้ครั้งนี้ เราสามารถถอดบทเรียนสำคัญได้ 3 เรื่องที่ทุกคนต้องยอมรับและทำความเข้าใจ จากนั้นจะมาดูกันว่าการไปเล่นลีกต่างประเทศ เป็นโอกาสทองสำหรับนักกีฬาทีมชาติไทย ในการฝึกปรือทักษะ และต่อยอดความสามารถตามตำแหน่ง เพื่อให้กลับมาเสริมเขี้ยวเล็บให้ทีมชาติอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของพิมพ์เขียวสร้างทีมในอนาคต ที่ต้องวางรากฐานตั้งแต่โรงเรียนกีฬา ให้เยาวชนฝึก serve and receive footwork การอ่านเกม การสื่อสาร และความแข็งแรงทางจิตใจ เพื่อให้เมื่อโตขึ้นเยาวชนเหล่านี้ สามารถก้าวเข้าสู่ทีมชาติด้วยความพร้อมเต็มร้อย ทั้งในด้านเทคนิคและความคิดเชิงแท็กติก
วอลเลย์บอลเอเชียไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด หลายคนมองว่าวอลเลย์บอลเอเชียคือความเร็วเหมือนกันหมด แต่จริง ๆ แล้วญี่ปุ่นกับไทยต่างกันที่แนวทางการเล่น ญี่ปุ่นเริ่มตั้งแต่การเสิร์ฟเพื่อคุมเกม รับบอลแรกให้มั่นคง แล้วต่อยอดเป็นสปีดทั้งหน้าและหลัง หากควบคุมเฟสแรกได้ พวกเขาจะกำหนดจังหวะของเกมทั้งหมดทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องตามแท็กติกแทบทุกลูก ในขณะที่ไทยแข็งแรงที่ความหลากหลาย ความคิดสร้างสรรค์ และไหวพริบในการเข้าทำ แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อบอลแรกนิ่ง ถ้าโดนกดดันตั้งแต่เริ่ม ทีมไทยจะเสียพื้นฐานการจู่โจมทันที การเล่นเร็ว การสร้างมุม หรือการใช้ไหวพริบส่วนบุคคลก็จะยากขึ้น คู่แข่งมีเวลาตั้งตัวและบล็อกได้แม่นยำ ส่งผลให้แต้มที่ควรเป็นของไทยกลายเป็นแต้มของฝ่ายตรงข้าม
เสิร์ฟคุมเกม อาวุธลับของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่ได้เสิร์ฟเพื่อหวังแต้มโดยตรงเท่านั้น แต่พวกเขาใช้การเสิร์ฟเป็นอาวุธเริ่มเกมรุกที่แท้จริง เป้าหมายคือทำให้คู่แข่งเสียคุณภาพของบอลแรก พวกเขาเจาะไปที่ช่องว่างระหว่างผู้เล่น บังคับให้ตัวรับต้องขยับผิดจังหวะ หรือไม่ก็สลับสั้นลึกเพื่อให้ผู้เล่นต้องคิดตลอดเวลา ว่าจะก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลัง อีกลูกที่ใช้บ่อยคือเสิร์ฟ float กดระดับหน้าอก บอลลอยไม่แน่นอนและช้าพอจะบังคับให้เซตเตอร์ต้องรอ ทำให้ระบบเกมรุกถูกดึงให้ช้าลง และผลลัพธ์มันชัดเจน บอลแรกไม่ตรงตำแหน่ง เซตเตอร์ต้องแก้เกม หัวเสาถูกบังคับให้ขึ้นบอลสูง บล็อกของญี่ปุ่นตั้งตัวได้ทันทุกครั้ง นี่คือเสิร์ฟคุมเกมในแบบฉบับญี่ปุ่นที่ไม่ได้เน้นพลัง แต่เน้นความแม่นยำและการบังคับสถานการณ์ตั้งแต่ลูกแรกของแต่ละแต้ม
การอ่านเกมทำไว้ญี่ปุ่นขยับก่อนเสมอ อีกจุดที่ทำให้ญี่ปุ่นแตกต่างคือ ระบบบล็อกและรับที่มีวินัยสูง พวกเขาไม่รอให้บอลออกจากมือเซตเตอร์แล้วค่อยวิ่ง แต่อ่านก่อนกระโดด บล็อกเกอร์จะสังเกตสัญญาณเล็กๆ มุมไหล่ของ attacker ระยะบอลจากมือเซตเตอร์ หรือแม้แต่ก้าวแรกของหัวเสา สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือข้อมูลที่ญี่ปุ่นใช้ในการขยับก่อนเสมอ ส่วนเกมรับด้านหลัง ญี่ปุ่นไม่กระจายแบบสุ่ม แต่แบ่งเลนเป็นระบบชัดเจน มีคนคุมคอสลึก มีคนยืนเส้นตรง และมีตัวเตรียมรับลูกหยอดด้านหน้า ทำให้แทบไม่มีพื้นที่ว่างให้คู่แข่งเล่นฟรี
และสิ่งที่โดดเด่นมากคือ soft block ญี่ปุ่นไม่จำเป็นต้องบล็อกตายทุกลูก แต่พยายามแตะบอลให้เด้งเข้ามือเพื่อนที่รออยู่ การเปลี่ยนพลังโจมตีของคู่แข่ง ให้กลายเป็นโอกาสรุกของตัวเอง คือหัวใจที่ทำให้ระบบทีมไหลลื่นอย่างต่อเนื่อง ไทยการพึ่งพาบอลแรกสำหรับทีมชาติไทย บอลแรกคือกุญแจสำคัญที่สุดของทั้งระบบเกมรุก เมื่อบอลแรกนิ่ง ทุกอย่างจะเปิดกว้าง ไทยสามารถเล่นลูกเร็วกลางตะข่าย ใช้การหยอดหรือการหักเส้นด้วยไหวพริบ และยังสร้างจังหวะพลิกแพลงที่คู่แข่งตามไม่ทัน แต่เมื่อถูกกดดันตั้งแต่เสิร์ฟ ภาพที่เกิดขึ้นคือบอลแรกไม่สมบูรณ์ เซตเตอร์ไม่มีทางเลือก ต้องโยนบอลสูงขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นบุกทันจังหวะ และนั่นทำให้เกมรุกช้าลงทันที ความต่างเพียงเสี้ยววินาทีนี้สำคัญมาก เพราะมันคือห้วงเวลาที่คู่แข่งมีโอกาสตั้งกำแพงบล็อกเต็มระบบ แทนที่แต้มจะกลายเป็นของไทย มันกลับกลายเป็นโอกาสของฝ่ายตรงข้ามแทน พูดง่ายๆ คือบอลแรกของไทยเปรียบเสมือนสวิตช์เปิดไฟเกมรุก หากไฟติดสว่าง ไทยคือทีมที่อันตรายที่สุดทีมหนึ่งในโลก แต่ถ้าไฟดับเพราะถูกกดดันตั้งแต่ต้น แต้มที่ควรได้ก็จะหายไปในพริบตา ความเหนือชั้นของญี่ปุ่นมาจากการควบคุมตั้งแต่เฟสแรก คือเสิร์ฟ รับ และอ่านบล็อกจนเกมอยู่ในมือของพวกเขา ไทยจึงต้องรักษาคุณภาพบอลแรกให้มากที่สุด และสร้างระบบสำรองที่สามารถทำงานได้แม้บอลแรกไม่ดี หัวใจของการพัฒนาทีมอยู่ที่การเสิร์ฟให้มีเป้า รับบอลภายใต้ความกดดัน อ่านสัญญาณบล็อกคู่แข่ง และเล่น transition อย่างรวดเร็ว นี่คือทางลัดที่จะปิดช่องว่างระหว่างสองสไตล์ และทำให้ทีมไทยไม่เพียงตอบสนอง แต่สามารถสร้างเกมรุกของตัวเองได้อย่างมั่นใจ บทเรียนแรกคือเรื่องความเร็วที่เริ่มตั้งแต่เสิร์ฟ ญี่ปุ่นไม่ได้เร็วเฉพาะจังหวะเซต แต่เร่งตั้งแต่ลูกเสิร์ฟแรก พวกเขาเสิร์ฟเจาะช่องว่างระหว่างผู้เล่น ทำให้ตัวรับฝ่ายตรงข้ามต้องขยับผิดจังหวะและสื่อสารกันในสนามทันที ซึ่งส่งผลให้คุณภาพบอลแรกของไทยลดลง ญี่ปุ่นยังสลับระหว่างเสิร์ฟสั้นและเสิร์ฟลึก ทำให้ตัวรับต้องคิดและปรับตัวตลอดเวลา บอลแรกจึงไม่ตรงตำแหน่งและไม่พุ่งตามที่ทีมไทยคาดหวัง นอกจากนี้ยังใช้เสิร์ฟแบบ float กดที่ระดับหน้าอก เพื่อบังคับให้เซตเตอร์ต้องชะงักครึ่งจังหวะและปล่อยบอลช้าลง เมื่อบอลแรกไม่ตรงตำแหน่ง ทีมไทยจึงไม่สามารถเล่นบอลสั้นหรือโจมตีได้อย่างเต็มที่ ต้องโยนบอลหัวเสาสูง ซึ่งทำให้ญี่ปุ่นตั้งบล็อกทันและควบคุมจังหวะเกมได้ง่าย บทเรียนสำคัญสำหรับไทยคือการพัฒนาเสิร์ฟ pressure ให้หลากหลายและมีประสิทธิภาพ สามารถแบ่งเป็น 3 โหมด โหมดแรกคือการคุมทิศเพื่อวางเป้าหมายให้เจาะช่องว่างระหว่างผู้เล่น โหมดที่ 2 คือสลับสั้นและลึกเพื่อกวนการเคลื่อนไหวของตัวรับ และโหมดสุดท้ายคือการเร่งสปีดของบอลเพื่อลดเวลาลอยทำให้คู่แข่งไม่มีเวลาตั้งตัว การฝึกทั้ง 3 โหมดนี้จะช่วยให้บอลแรกมีคุณภาพ และสร้างแรงกดดันให้คู่แข่งตั้งแต่ต้นเกม เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ไทยสามารถเล่นตามแท็กติกของตัวเองได้เต็มที่ เมื่อเข้าใจเรื่องบอลแรกแล้ว ต่อไปเราจะเชื่อมไปบทเรียนที่ 2 การอ่านเกมหรืออ่านก่อนกระโดด จะช่วยให้ผู้เล่นไทยเรียนรู้ว่าการขยับตัวก่อนบอลออกจากมือเซตเตอร์ และการจัดระบบรับที่เป็นมาตรฐาน สามารถสร้างความได้เปรียบในเกมรุกและลดข้อผิดพลาดในการโจมตี บทเรียนต่อมา คือเรื่องการอ่านก่อนกระโดด ญี่ปุ่นใช้ระบบ read block และ lane defense จนไทยแทบจะหามุมโจมตีไม่ได้ บล็อกของญี่ปุ่นสามารถจับ pattern การเซตของไทยได้ทำให้ขยับตัวนำครึ่งก้าวไปดักมุมโปรดของหัวเสาได้ล่วงหน้า กองหลังของญี่ปุ่นถูกแบ่งเลนรับอย่างเป็นระบบเป็น 3 ชั้น ครอบคลุมทั้งมุมครอสลึก เส้นยาวและหยอดหลังบล็อก พวกเขาเน้นการใช้soft block เพื่อให้บอลเด้งเข้ามือผู้รับ แทนที่จะหวังบล็อกได้ การเล่นแบบนี้ทำให้คู่แข่งไม่สามารถคาดเดาจังหวะ หรือมุมโจมตีได้ง่าย บทเรียนสำคัญสำหรับไทยคือการสร้าง library อ่านเกม ฝึกวิเคราะห์วิดีโอเพื่อจับสัญญาณเล็กๆ เช่น ทิศทางไหลของฮิตเตอร์ จุดปล่อยบอลและจังหวะสายตาเซตเตอร์ การติดตั้ง keyword สนามเช่น ปิดครอส รอหยอด คุมเส้น จะช่วยให้ผู้เล่นจดจำและตอบสนองได้รวดเร็ว นอกจากนี้การฝึก soft block ให้บอลเด้งลงโซน 6 อย่างมีมาตรฐาน ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้ทีมไทยสามารถจัดระบบรับ และโจมตีต่อได้ แม้เจอบล็อกที่แม่นยำ การฝึกทั้งหมดนี้จะทำให้ผู้เล่นอ่านเกมได้ล่วงหน้า และควบคุมจังหวะได้เหมือนญี่ปุ่น ต่อไปจะเข้าสู่บทเรียนที่ 3 เกี่ยวกับ efficiency ใน transition ซึ่งเป็นการต่อยอดจาก 2 บทเรียนแรก เมื่อบอลแรกนิ่งและการอ่านเกมแม่นยำ ทีมไทยจะสามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แม้เจอสถานการณ์ที่คิดว่าไม่อันตราย ญี่ปุ่นก็สามารถสร้างแต้มจากจังหวะเหล่านี้ได้
บทเรียนที่ 3 Efficiency ใน Transition ความแม่นยำและประสิทธิภาพในจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ญี่ปุ่นมักสร้างความได้เปรียบในช่วงที่ไทยคิดว่าไม่อันตราย คือจังหวะรับบอลแล้วต่อยอดเป็นการโจมตี พวกเขาใช้ไปป์หรือ D-Attack แม้บอลจะไม่สมบูรณ์แบบทำให้บล็อกของไทยต้องตัดสินใจผิดและเสียมุม ทุกจังหวะของญี่ปุ่นทำงานเป็นอัตโนมัติ รับบอลแล้วรู้ทันทีว่าใครควรขึ้นบล็อก ใครต้องเปิดทางให้เพื่อน การเล่นแบบนี้ทำให้จังหวะรุกของไทย ที่คิดว่าเป็นแต้มยากกลายเป็นแต้มง่ายของคู่แข่ง บทเรียนสำคัญสำหรับไทยคือการตั้งเป้าหมายการแปลงโอกาส ฝึกให้สามารถรับบอลกลางสนามได้ 7 ใน 10 ครั้ง และแปลงเป็นแต้มได้อย่างน้อย 4 ครั้งต่อการรับ 1 ชุด นอกจากนี้การฝึก cover บอลหลังบล็อกให้เด้งลงโซน 6 เท่านั้น จะช่วยรักษาระบบและลดความเสียเปรียบในจังหวะเปลี่ยนเกม การฝึกแบบนี้จะช่วยให้ทีมไทยใช้ทุกโอกาสได้เต็มประสิทธิภาพ และลดข้อผิดพลาดในช่วงสำคัญของเกม เมื่อเราถอดบทเรียนทั้ง 3 ข้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว มุมมองต่อไปคือสิ่งที่จะช่วยให้ทีมไทยไม่หยุดอยู่กับความพ่ายแพ้ นั่นคือการมองไปยังนักกีฬาที่ไปเล่นลีกต่างประเทศ ซึ่งเปรียบเสมือนสนามชีวิต ให้ฝึกปรือและต่อยอดทักษะตามตำแหน่งของตัวเอง ที่นี่คือเวทีที่จะเจอสถานการณ์และโจทย์ที่ลีกไทยไม่มี ซึ่งเมื่อกลับมาจะสามารถเติมเต็มเกมรุกและระบบของทีมชาติได้ทันที
นักกีฬาที่ไปเล่นลีกต่างประเทศ ควรกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน และโฟกัสที่โจทย์สำคัญ เพื่อยกระดับตัวเองและทีมชาติ การไปเล่นลีกต่างประเทศ เปรียบเสมือนห้องทดลองจริง ที่จะเจอสถานการณ์ซับซ้อนต่างจากลีกในบ้านเรา ต่อไปนี้จะลงรายละเอียดจุดโฟกัสตามโปรไฟล์แต่ละตำแหน่ง เพื่อให้ชัดเจนว่าต้องพัฒนาทักษะด้านใดบ้าง หัวเสาหรือ outside hitter ควรใช้โอกาสนี้พัฒนาการแก้บอลยากอย่างต่อเนื่อง เช่น การเล่น roll shot เพื่อหลอกบล็อก การโจมตีsharp cross ให้คมเฉียบ และการตี line hit ที่แม่นยำและสอดคล้องกับเกมรุกของทีม บีหลังหรือ opposite hitter ต้องฝึก power burst ให้ระเบิดแรงโจมตีในจังหวะสั้น และเพิ่ม killer instinct เพื่ออ่านและตอบสนองต่อบอลแก้ของคู่แข่งได้อย่างแม่นยำ Middle Blocker ควรโฟกัสที่ Slice Speed และ Timing ในการเลื่อนไหลโจมตี พร้อมทั้งฝึก Block Read ให้สามารถประเมินมุมตีของคู่แข่ง และเคลื่อนตัวได้เร็วแม้เจอบล็อกสูง เซตเตอร์ต้องฝึกการตัดสินใจภายใต้สภาพ Chaos ฝึก Tempo Control ให้สอดคล้องกับระบบรุกของทีม พร้อมสร้างความแม่นยำในการเลือกเซตทั้ง quick pipe slice ให้เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ ลิเบโรควรพัฒนาการคุมเสิร์ฟ Receive Sim Command ให้แม่นยำ รวมถึงอ่าน Hitter Pre-Jump และ Anticipatory Movement เพื่อให้การรับและระบบเซตของทีมชาติไทยมีความเสถียรและพร้อมรับมือกับความเร็วของคู่ต่อสู้ระดับโลก ทั้งหมดนี้ควรตั้งเป้าเป็น roadmap ของการไปลีกต่างประเทศ เพื่อให้เมื่อกลับมาสู่ทีมชาติไทย นักกีฬาแต่ละตำแหน่งสามารถยกระดับเกมทีมได้ทันที ต่อเนื่องไปยังบทบาทของโรงเรียนกีฬาที่ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ฝึกซ้อม แต่เป็นเบ้าหลอมสร้างนักกีฬารุ่นใหม่ และเยาวชนผู้มีศักยภาพของชาติ โรงเรียนกีฬาทำหน้าที่วางรากฐาน และหล่อหลอมทักษะให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ ทุกอย่างเริ่มตั้งแต่เด็ก หากไม่วางรากฐานตั้งแต่วันนี้ ความเร็วในการเคลื่อนที่ และการอ่านเกมจะไม่เกิดขึ้นเอง การฝึกเสิร์ฟและ Receive ต้องกลายเป็นภาษาหลักของผู้เล่นตั้งแต่ระดับมัธยมต้น ทั้งการเสิร์ฟตรงเป้า การสลับระหว่างสั้นและลึก การสร้างโซนเป้าหมายให้ชัดเจน และการสื่อสารขณะรับบอลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กเข้าใจว่าการสื่อสารสำคัญเท่ากับทักษะทางร่างกาย Footwork และ Balance เป็นอีกหัวใจสำคัญ การฝึกก้าวแรกให้เร็วและมั่นคง การยืนหลังบล็อกให้สมดุล เพื่อรองรับ Transition ทำให้ผู้เล่นพร้อมโจมตี หรือปรับตำแหน่งทันทีเมื่อบอลเปลี่ยนมือ การสร้าง Reading System ต้องฝึกเด็กให้รู้จักสังเกตไหล่และสายตาของคู่ต่อสู้ รู้จักคาดเดาแนวทางบอลและการเคลื่อนที่ของเซตเตอร์ โดยไม่รอให้บอลมาถึง พิมพ์เขียวของทีมชาติไทย คือการสร้างระบบที่ครบทุกมิติ เราต้องมีเซิร์ฟ pressure ที่กดดันคู่แข่งตั้งแต่ลูกแรก มีระบบอ่านเกมที่ฝังอยู่ใน DNA ของทีม มี transition ที่กลายเป็นอาวุธหลักในการต่อยอดทุกโอกาส และมีนักกีฬาที่ไปเล่นต่างแดน กลับมาช่วยเติมเต็มบทบาท พร้อมกับเยาวชนที่ถูกปลูกฝังทักษะและแนวคิดตั้งแต่เริ่มต้น แม้วันนี้ไทยจะแพ้ญี่ปุ่น แต่ถ้าเราลงมือสร้างพิมพ์เขียวนี้จริง ทีมชาติไทยจะไม่ใช่ทีมที่รอบอลสวย เพื่อโชว์ความสามารถอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นทีมที่สร้างความสวยงามของเกมขึ้นมาเอง ตั้งแต่การเสิร์ฟ การอ่านเกม การโจมตี และการต่อยอดทุกจังหวะอย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากถอดบทเรียนจากแมตช์กับญี่ปุ่นแล้ว สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้คือความเร็วตั้งแต่ลูกเสิร์ฟ การอ่านเกมล่วงหน้า และความแม่นยำในการเปลี่ยนจากรับเป็นรุก นี่คือพิมพ์เขียวสำคัญที่ทีมชาติไทยจะใช้ต่อยอดในอนาคต สำหรับสาวๆ ทีมชาติไทยที่กำลังจะไปเล่นลีกต่างประเทศ ขอฝากให้มุ่งมั่นโฟกัสที่การลับเขี้ยวเล็บในแต่ละตำแหน่ง พัฒนาทักษะให้แข็งแกร่ง และต่อยอดสิ่งที่เรียนรู้จากประสบการณ์ในลีกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นหัวเสา บีหลัง middle blocker เซตเตอร์ หรือลิเบโร ทุกตำแหน่งล้วนมีโจทย์เฉพาะตัวที่ต้องฝึกปรืออย่างเข้มข้น เพื่อให้เมื่อกลับมาสู่ทีมชาติ จะสามารถเติมเต็มบทบาทและยกระดับเกมของทีมได้อย่างสมบูรณ์ ส่วนโรงเรียนกีฬานั้น นอกจากสร้างแรงบันดาลใจและแนะแนวเส้นทางอาชีพให้เยาวชนแล้ว ต้องเสริมการปูพื้นฐานให้มั่นคง ทั้งแท็กติกและร่างกาย ตั้งแต่ Serve and Receive Footwork Reading System การสื่อสารในสนาม ไปจนถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจ เพื่อผลิตนักกีฬาตามพิมพ์เขียวทีมชาติได้อย่างสมบูรณ์ และพร้อมจะเป็นทรัพยากรที่ทีมไทยใช้ได้ไม่จำกัด ถ้าชอบเนื้อหาเชิงลึก และอยากติดตามบทเรียนวอลเลย์บอลระดับสูงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Spike Vibes Plus เพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ เทคนิค และแรงบันดาลใจจากสนามจริง